สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนหรือสบลจัดงานประกาศเกียรติคุณสุดยอดสื่อนะคะส่งเสริมการเรียนรู้สร้างสรรค์แห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและกระตุ้นให้สังคมได้รับรู้ถึงสื่อส่งเสริมการเรียนรู้สร้างสรรค์นะคะและให้ความรู้อันเป็นประโยชน์ต่อสังคมและเพื่อเผยแพร่ประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้ผลิตสื่อออนไลน์และออฟไลน์ให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาสื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์โดยได้รับเกียรติจากคุณวีระ โรจน์พจนรัตน์นะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะประธานคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกเป็นประธานการมอบรางวัลไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาณอุทยานการเรียนรู้ ที เค ปาร์ค ชั้น แปด นะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับผู้ได้รับรางวัลนะครับ สื่อส่งเสริมการเรียนรู้สร้างสรรค์แห่งปี แล้วก็มีอยู่ ห้า ประเภท ประเภทสื่อออนไลน์และออฟไลน์ ปีนี้เป็นปีแรกที่สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้หรือ OKMD ได้จัดขึ้น เนื่องจากด้วยเหตุผลหลายๆประการก็คือในปีนี้จะเห็นได้ว่าเด็กเยาวชนและประชาชนเนี่ยหนึ่งก็ไม่สามารถไปเรียนในสถานศึกษาได้ แล้วก็ที่สองก็คือแหล่งเรียนรู้ที่เป็นพิพิธภัณฑ์อุทยานประวัติศาสตร์แหล่งเรียนรู้ต่างๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ปิดปิดเปิดเปิดรวมทั้งห้องสมุดหอจดหมายเหตุก็ตาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กเยาวชนและประชาชนจะได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ก็คือสื่อออนไลน์และออฟไลน์ก็คือได้เรียนรู้จากสื่อนั่นเอง แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับการพิจารณาผู้ได้รับรางวัลวันนี้ก็สมศักดิ์ศรีทุกประการเหมาะสม แล้วก็ผ่านขบวนการการสรรหามาอย่างถูกต้องด้วยขบวนการต่างๆจากทั้งผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นนักวิชาการก็ดีจากการสอบถามจากสื่อต่างๆก็ดีรวมทั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็ดี เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นการเปิดศักราชการเรียนรู้สื่อออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ แล้วก็หวังว่าแม้รางวัลนี้อาจจะไม่มาก แต่ก็ก็เหมือนกับเป็นการเริ่มต้น แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็รางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ผลิตสื่อดีๆที่จะสร้างสรรค์สื่อที่ดีขึ้นไปเพื่อประโยชน์ในเรื่องของความรู้ที่จะให้ ต่อเด็กเยาวชนประชาชนในทุกๆด้านนะครับ ก็เป็นปีแรก เพราะฉะนั้นในปีต่อไปเนี่ยก็อาจจะมีแนวทางที่จะขยาย การให้รางวัล ในด้านอื่นๆ หรือเพิ่มประเภทสื่ออื่นๆต่อไปนะครับ ก็ ปีหนึ่งเราก็จะประกาศผลหนึ่งอย่างเงี้ย ก็จะเป็นงานประจำปีของ OKMD และกองทุน สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นะครับ เราก็จะร่วมกันเช่นนี้ต่อไป และต่อไปแล้วอาจจะมีเครือข่ายมากยิ่งขึ้น สื่อสะอาดและปลอดภัย ก็คืออันนี้จริงๆสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์มันก็บอกอยู่แล้ว เมื่อ การที่เข้าไป เรียนรู้ในในสื่อต่างๆเนี่ยก็คือก็ก็มีความปลอดภัยว่าปลอดภัยในเรื่องความความรู้ความคิดก็ดี แล้วก็การสร้างสรรค์เนี่ยก็สามารถจะทำให้เด็กเนี่ย มีความคิดที่จะนำไปต่อยอดต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาหรือการต่อยอดในการทำมาหากินในอนาคตของเด็กและเยาวชน ก็จะมีอย่างเงี้ยทุกทุกปี ตอนนี้ ประกาศไปแล้วสองเรื่องก็คือเรื่องแหล่งเรียนรู้แห่งปี นะครับ เรามีแหล่งเรียนรู้ที่เกิดขึ้นใหม่ๆ การสร้างสรรค์แหล่งเรียนรู้ดีๆเนี่ยก็จะมีการประกาศไปเมื่อปลายปีที่แล้ว แล้วก็เราก็จะเริ่มส่งเสริมให้ประชาชนเยาวชนเนี่ยไปเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้หลังจากที่สถานการณ์โควิดเนี่ยดีขึ้น นะครับ แต่เราประกาศไปแล้ว สิบสอง แหล่งเรียนรู้สุดยอดแห่งปี ต่อไปนี่ทาง OKMD เขามีก็มีแผนที่จะประกาศบุคคลแห่งปีในเรื่องขององค์ความรู้ เกณฑ์การตัดสินก็คือในเรื่องของการตัดสินนี่ก็ต้องบอกว่าเอ่อมันก็จะมีเกณฑ์ว่าเอ่อสื่อนี้จะต้องเป็นสื่อที่เอ่อ ที่ให้ความรู้แล้วก็สื่อที่ก่อให้เกิดการสร้างสรรค์ ก่อให้เกิดการต่อยอด เป็นสื่อที่สามารถเอ่อเข้าถึงคนในทุกวัย เป็นสื่อที่ทันสมัยด้วยนะครับ และที่สำคัญสื่อเนี้ยสามารถที่จะสร้างภาพลักษณ์และเอกลักษณ์ของสื่อแต่ละประเภทเนี้ยได้ เราต้องบอกว่าผู้ที่อยู่ในวงการสื่อหรือหรือผลิตสื่อเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่มีความสำคัญ เพราะว่าสื่อเนี่ยจะให้องค์ความรู้ให้การชี้แนะกับเด็กเยาวชนประชาชน แล้วก็ สื่อเนี่ยก็จะเป็นตัวบอกทิศทางการพัฒนาประเทศได้เป็นอย่างดี นะครับ ว่าทุกคนเนี่ยต้องเสพสื่อวันละหลายๆชั่วโมง ไม่ว่าจะเสพสื่อประเภทต่างๆ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารนะคะและการจัดกิจกรรมดีๆจากทางสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนหรือสบรได้ที่เว็บไซต์นะคะ OKMD ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วก็ที่ Facebook Fanpage นะคะ OKMDInspire ได้เลยนะคะ